เมื่อไม่มีผู้ใดสามารถทำอะไรปีศาจเสือร้ายได้เลย มันทั้งอันตรายอำมหิต ทำร้ายชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงต่างๆ ผู้คนหวาดกลัวหลบอยู่แต่ในบ้าน ภัยอันตรายปกคลุมไปทั่วทุกแห่งหน แม้ว่าจะรวบรวมนายพรานที่มีความสามารถจากหลายทิศ เพื่อที่จะมาปราบเสือร้าย แต่นายพรานก็ไม่วายถูกทำร้ายไปตามๆกัน ในที่สุดนายพรานที่ชื่อว่ากงเม่ง ซึ่งเป็นนายพรานหนุ่มชนเผ่า เขาก็ได้พบบางสิ่งที่อยู่บนหลังเสือ นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าเสือร้ายยิงรันฟันแทงไม่เข้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเจอกับ Anut อีกแล้วนะคะ วันนี้ Anut ก็ได้หยิบเรื่องราวของนายพรานคนหนึ่งชื่อว่ากงเม่งนะคะ เป็นนายพรานหนุ่มชนเผ่านะคะ ก่อนอื่นขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดกระดิ่งให้ Anut ด้วยนะคะคำเตือนเรื่องนี้เป็นเพียงตำนานขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ในอดีตตอนที่ชาวบ้านยังทำไร่ทำสวนกันเป็นหมู่บ้านอยู่ในป่าลึก พวกเขาปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ที่เป็นวัวควาย ชาวบ้านมักจะปล่อยให้วัวควายเข้าป่าไปกินหญ้าในป่าอยู่เสมอ แต่แล้วจู่ๆวัวควายก็หายไปอย่างฉับพลันเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะตามหา และในที่สุดก็ได้พบว่ามีสัตว์ร้ายบางอย่าง ได้เข้าทำร้ายกลุ่มสัตว์เลี้ยง ทั้งฉีกทึ้ง จนสัตว์เลี้ยงตายเป็นกองพะเนินขนาดใหญ่ เมื่อสังเกตดูแล้วพบว่าเป็นรอยเท้าของเสือโคร่งขนาดมหึมา เหล่าชาวบ้านจึงได้รุดถอยกลับมายังหมู่บ้าน เพื่อที่จะรวบรวมนายพรานที่มีความสามารถจากอีกหลายหมู่บ้านเพื่อที่จะมาช่วยเหลือในการทำภารกิจครั้งนี้ และเมื่อรวบรวมนายพรานที่มีความสามารถได้จำนวนหนึ่งแล้ว เหล่านายพรานก็หอบอาวุธครบมือพร้อมเสบียงอาหาร มุ่งหน้าไปยังทิศทางของเสือร้ายนั้น เมื่อเดินทางตามล่ามาหลายวันแล้ว แต่ว่าเหล่านายพรานก็ไม่พบวี่แววของเสือร้ายเลย เสบียงอาหารก็เริ่มใกล้จะหมด และเหล่านายพรานก็ค่อยๆเหนื่อยล้าไปตามๆกัน จึงได้ตัดสินใจตั้งแคมป์กลางป่าใหญ่ ในค่ำคืนที่มืดสงัด แม้จะมีแสงจันทร์รำไร แต่ก็ไม่อาจสอดส่องลอดผ่านใบไม้ของป่ารกทึบนี้ได้เลย เหล่านายพรานเหน็ดเหนื่อยและผล็อยหลับไปตามๆกัน ยังมีพรานหนุ่มน้อยชื่อว่ากงเม่ง เป็นชนเผ่า เขาเดินทางมากับพ่อของตน เขาเป็นนายพรานที่อายุน้อยสุด และประสบการณ์น้อยสุด ในใจของเขาสั่นไหวและไม่มีความสงบ เขาไม่อาจจะข่มตาลงนอนได้ ดุจดังต้องมนต์สะกด เขาสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างลอยผ่านไปบนยอดไม้ สิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วนั้นสวมชุดสีขาวและมีผมยาวดังผู้หญิง ครู่ต่อมาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมีความโกลาหลไปทั่วทั้งแคมป์ เสือโคร่งที่มีลำตัวมหึมาบุกเข้าทำร้ายนายพรานในแคมป์จนเสียชีวิตไปหลายคน ทันใดนั้นหัวหน้านายพรานที่มากด้วยความสามารถก็เล็งปืนไปยังเจ้าเสือร้ายและยิงเข้าไปหนึ่งนัด เมื่อปีศาจเสือร้ายเสียหลักก็มีนายพรานอีกหลายคนระดมยิงเข้าไปอีก แต่แล้วเจ้าเสือร้ายที่ดูเหมือนจะเสียหลักนั้น ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และพุ่งเข้าทำร้ายเหล่านายพรานอย่างโหดเหี้ยม บ้างถูกตะปบด้วยความรุนแรง บ้างถูกฉีกทิ้งอย่างไร้ซึ่งความปราณี เหล่านายพรานแตกกระเจิงและวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทาง เช้าวันต่อมาเหล่านายพรานที่รอดพ้นจากการโจมตีของเสือ ก็ได้กลับมารวมตัวกันได้อีกครั้ง นายพรานหนุ่มน้อยกงเม่งและพ่อของเขาก็เป็นหนึ่งในจำนวนที่รอดชีวิตจากการโจมตีของเสือเมื่อคืนนี้ เมื่อจำนวนคนน้อยลงเหลือเพียง1 ใน 3 จึงทำให้เหล่านายพรานตัดสินใจจะคุ้มครองกันเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน เมื่อเสบียงอาหารไม่เหลือและขวัญกำลังใจก็หมดลง เนื่องจากความสูญเสียผู้ร่วมเดินทางไปเป็นจำนวนมาก เดินทางมาครึ่งวันและเหล่านายพรานก็อ่อนแรงลงไปทุกที เหล่านายพรานก็ได้แต่หวังว่าจะมีกำลังเสริมที่ส่งมาจากหมู่บ้านเพื่อที่จะมาช่วยเหลือพวกเขา แต่แล้วสิ่งที่อยู่ไกลลิบๆดักรออยู่ตรงหน้า กลับไม่ใช่ผู้คน แต่เป็นเสือร้ายตัวขนาดมหึมา ครั้งนี้มันเลือกโจมตีตอนกลางวัน อาจเพราะจำนวนคนน้อยลง อ่อนแอ และไร้ซึ่งทางสู้ เนื่องจากขาดหัวหน้านายพรานเพราะว่าเสียชีวิตไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พ่อของกงเม่งซึ่งมีความอาวุโสที่สุดในตอนนี้ จึงสั่งให้ทุกคนหมอบลงและหาที่ซ่อนตัว แม้จะรู้ดีว่าสัญชาตญาณของสัตว์ป่านั้น สามารถที่จะดมกลิ่นและพบเจอได้ทุกคน แต่นี่ก็จะเป็นทางสุดท้ายและเป็นทางที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะพยายามเอาตัวรอด ในขณะที่เสือร้ายกำลังดิ่งตรงมา กงเม่งได้สังเกตเห็นบางอย่างที่อยู่บนหลังเสือ เป็นสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋ว ใส่ชุดสีขาวและมีผมยาวดุจเด็กผู้หญิง เขาจำได้ว่าเมื่อคืนเขาเห็นสิ่งนี้ลอยผ่านบนยอดไม้ หรือว่านี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เสือตัวนี้อยู่ยงคงกระพัน ยิงรันฟันแทงไม่เข้า เขาคุกเข่าลง ชันเข่าให้แน่น และเล็งปืนไปยังสิ่งมีชีวิตตัวนั้น ในขณะที่นายพรานคนอื่นกำลังรุดถอย และพ่อของเขาก็พยายามเรียกเพื่อที่จะให้เขาถอยหนีโดยด่วน แต่วินาทีนี้ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงความตั้งใจของเขาได้อีกแล้ว ในขณะที่นายพรานคนอื่นคิดว่าเขาพยายามที่จะยิงเสือ หากแต่ปลายปืนของเขานั้นเล็งไปยังสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนหลังเสือ และทันใดที่ลั่นไกปืน สิ่งมีชีวิตสีขาวนั้นได้ปลิวหายไปกับตา พ่อของกงเม่งไร้ซึ่งทางเลือก เมื่อเห็นว่าภัยมาใกล้ตัวลูกชาย จึงได้หันกระบอกปืนกลับไปยิงใส่เสือร้าย แต่แล้วครั้งนี้เสือร้ายกลับทรุดลงต่อหน้า และค่อยๆล้มลงไป เหล่านายพรานเข้ามาและระดมยิงกันคนละนัดสองนัด จนเสือตัวนี้แน่นิ่งและหลับไปต่อหน้า หลังจากที่เสือร้ายได้ตายลง เหล่านายพรานก็ได้ระดมกำลังกันตามหาสิ่งมีชีวิตสีขาวนั้น แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครพบว่าสิ่งมีชีวิตสีขาวนั้นคืออะไร และหายไปได้อย่างไร เมื่อกำลังเสริมมาถึงก็ได้ช่วยเหลือเหล่านายพราน และได้พาเสือร้ายนั้นกลับบ้าน เพื่อนำไปทำลายให้สิ้นซาก เกรงว่ามันอาจจะฟื้นกลับคืนมาได้อีก ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า สิ่งมีชีวิตสีขาวที่อยู่บนหลังเสือนั้น อาจจะเป็นภูตที่คอยปกปักเสือร้ายเอาไว้ ทำให้ไม่มีใครสามารถทำร้ายเสือได้ ภูตกับเสืออาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน เมื่อกำจัดภูตที่อยู่บนหลังเสือได้ จึงทำให้เสือนั้นหมดฤทธิ์อำนาจลงไปด้วย จึงสามารถที่จะฆ่าเสือตัวนั้นได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพรานป่าชนเผ่านะคะ ที่ Anut หยิบมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ หากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ Anut ด้วยนะคะ และครั้งหน้า Anut จะนำเรื่องดีๆ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ